สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์กับห้องเรียนครูเจนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆกันนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ของสิ่งของเครื่องใช้สภาพแวดล้อมต่างๆ จากอดีตสู่ปัจจุบัน ตอนนี้เรามาพูดถึงความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกันบ้างนะคะ ในภาพนะคะให้นักเรียนดูจากภาพนะคะ คือเกวียนนะคะ ในอดีตมีการใช้เกวียนเป็นพาหนะในการเดินทางนะคะ นักเรียนเคลื่อนที่ได้โดยใช้แรงงานของสัตว์นั่นเอง เช่นวัวควายลากของไปและช้างอีกด้วยนะคะ ในการ ขนสิ่งของต่างๆ เคลื่อนย้ายคนไปในที่ต่างๆนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงปัจจุบันกันบ้างนะคะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันของเรานะคะ จากรูปภาพเลยที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือรถยนต์นะคะ ในปัจจุบันรถยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางที่มีความสะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เคลื่อนที่ได้โดยใช้น้ำมันนั่นเองค่ะ เวลาจะไปไหนมาไหนในปัจจุบันของคนเรานะคะ โดยที่เทคโนโลยีพัฒนามากยิ่งขึ้น เราเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียน ต่อมานะคะ ในอดีตเกี่ยวกับของใช้กันบ้างนะคะ จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือตะเกียงค่ะ ตะเกียงใช้ทำอะไร เป็นแสงสว่างในที่มืดนั่นเอง ในอดีตยังไม่มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะใช้ตะเกียงแทนนะคะ แทนหรือว่าเทียนไขนั่นเอง เพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ นักเรียน ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะใช้เป็นอะไรกันมาดูนะคะ ต่อไปในปัจจุบันนะคะ จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ คือหลอดไฟฟ้าหรือไฟฉาย ปัจจุบันเราจะเห็นทั่วไปเลย แทบจะไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ พวกตะเกียงน้ำมันหรือว่าเทียนไขเราก็จะใช้เวลาไฟดับนั่นเอง แต่ในปัจจุบันนี้เลยด้วยความที่เทคโนโลยีทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีจึงมีการผลิตหลอดไฟฟ้าหรือไฟฉาย เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ เพิ่มแสงสว่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะมาพูดถึงการแต่งกาย การรับวัฒนธรรมจากภายนอกกันบ้างนะคะ นักเรียน การแต่งกายในอดีตตามภาพเลยค่ะนักเรียน ส่วนมากในอดีตนะคะ เราจะเน้นแต่งกายแบบชุดไทยใช่ไหมคะ ผู้ชายก็จะนุ่งโจงกระเบน ผู้หญิงก็จะสวมสบายสวยเก็บผมเรียบร้อย เน้นแต่งกายให้เรียบร้อยและสุภาพนะคะ ซึ่งการแต่งกายในปัจจุบันก็เช่นกัน ก็ยังคง การแต่งกายให้เรียบร้อยและ สุภาพอยู่นะคะ แต่จะเป็นการแต่งกายในยุคสมัยใหม่ แต่งกายตามสมัยนิยมนะคะ ตามแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนกล้าแต่งกายมากยิ่งขึ้น ต่างจากอดีตนะคะ อดีตส่วนมากก็จะเป็นแบบผ้าไทยโจงกระเบน เก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนปัจจุบันนี้การแต่งกายของเราจะมีหลากหลายมากมายเลย การแต่งกายมีเสื้อผ้าเพิ่มมากขึ้น หลายรูปแบบหลายสไตล์แล้วแต่ ค่านิยมของแต่ละคนเลยนะคะ ค่ะเราก็มาพูดถึงผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลากันบ้างค่ะนักเรียน เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนแปลงไป สิ่งของการดำรงชีวิตที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ จากอดีตสู่ปัจจุบันก่อให้เกิดผลที่ตามมานะคะ ซึ่งทุกอย่างก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเลย เรามาพูดถึงผลดีกันก่อนข้อดีกันก่อนนะคะ เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เกิดการดำเนินชีวิตที่สะดวกสบายและการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องส่งจดหมายเหมือนแต่ก่อนแล้ว ซึ่งใช้เวลาหลายวันเดี๋ยวนี้นะคะ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ติดต่อกันผ่านไลน์การโทรศัพท์ Facebook IG Twitter ต่างๆ มากมายเลย ต่อมาความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านการแพทย์ ช่วยลดการเจ็บป่วยจากการเกิดโรคต่างๆ เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ การผ่าตัดนะคะ ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตอนนี้การแพทย์ไปไกลมากเลย ป่วยเป็นอะไรเราก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ เพราะพูดไปกับการใช้วิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ต่อมาเทคโนโลยีทำให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น จากอดีตอาชีพเราก็จะมีการ ทำนาทำสวนทำไร่ใช่ไหมคะ อาชีพไม่เยอะไม่หลากหลายเท่าปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันนะคะ มีอาชีพที่หลากหลายทำให้ประชากรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เช่นอาชีพอะไรบ้าง ดารานักแสดง คุณหมอพยาบาล คุณครูตำรวจทหารต่างๆ วิศวกร มีหลายอาชีพมากมายเลย ทนายความต่างๆนะคะ อาชีพเพิ่มขึ้นมากเลยในปัจจุบัน แล้วแต่ความชอบหรือความถนัดของแต่ละคนที่จะเลือกประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ เมื่อพูดถึงข้อดีกันไปแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างค่ะนักเรียน ข้อเสียของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใช่ไหมคะ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ถูกต้องทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลงไปทำให้เกิดมลพิษทางดินทางน้ำและอากาศมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ในปัจจุบันก็จะมีรถยนต์ใช่ไหมคะ ควันรถโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควัน ทางน้ำก็มีเรือน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหมคะทางดินการเพาะปลูกใช้สารเคมีในดินนะคะก็เกิดผลเสียนะคะเห็นไหมคะว่ามีข้อดีก็มีข้อเสีย ต่อมาบางครั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจทำให้ เกิดการดำเนินชีวิตที่เร่งรีบมากยิ่งขึ้นเกิดความเครียดและขาดความสุขเราใช้ชีวิตแข่งกับเวลาใช่ไหมคะเช่นการเดินทางเดี๋ยวนี้รถติดมาก เราต้องเผื่อเวลาในการเดินทางแต่อดีตก็จะไม่มีรถติดใช่ไหมคะแต่เราจะใช้เวลานานเดินทางเรื่อยๆกว่าจะถึงก็ใช้เวลาหลายวันแต่ปัจจุบันใช้รถยนต์เครื่องบินในการเคลื่อนที่ใช้เวลารวดเร็วมากยิ่งขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจทำให้เกิดความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและสังคมห่างเหินไปเกิดความไม่เข้าใจกันเช่นทุกวันนี้นะคะแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้น ไม่สนใจไม่หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันเลือกที่จะพิมพ์หากันใช้ภาษาข้อความมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แทนที่ทุกคนจะหันหน้ามาพูดคุยกันแต่ทุกคนกลับก้มกดหน้าจอมือถือมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะนี่ไงคะถึงมีทั้งผลดีผลเสียของการใช้เทคโนโลยีนะคะเราก็เลือกใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีถึงจะเกิดผลดีนะคะนักเรียน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่ครูอธิบายไปครูก็มีกิจกรรมมาฝากให้นักเรียนได้ทำกันกิจกรรมเป็นใบงานเก็บคะแนนนะคะนักเรียนเก็บคะแนนมีอยู่2ตอนเรามาดูกันค่ะว่าเป็นใบงานอะไรนะคะนักเรียนใบงานเรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆตอนที่1นะคะตอนที่1 10คะแนนนะคะจากรูปภาพนะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพต่อไปนี้ให้ถูกต้องและสัมพันธ์กันเช่นภาพแรกฝั่งซ้ายมือเป็นเตานะคะเตาถ่านเป็นเครื่องใช้ในอดีตสัมพันธ์กับปัจจุบันยังไงปัจจุบันเราไม่ใช้เตาถ่านแทบจะไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะเราจะใช้เป็นเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าแทนนักเรียนก็โยงเส้นเตาถ่านมาหาเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้านะคะส่วนข้อต่อไปให้นักเรียนทำเองนะคะครูยกตัวอย่างไปแล้ว1ข้อนะคะนักเรียนมาดูตอนที่2กันบ้างค่ะนักเรียนตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลขหน้ารูปภาพด้านหลังนี้ มาเติมลงหน้าคำถามให้ถูกต้องนะคะเช่นข้อที่1ถามว่าข้อใดคืออาชีพของคนในอดีต ข้อใดคืออาชีพของคนในอดีตคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะภาพที่หนึ่งการทำนาใช่ไหมคะเราก็นำเลขหนึ่งมาเติมหน้าข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนส่วนข้อต่อไปข้อใดคืออาชีพของคนในปัจจุบันเขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างหมายเลขไหนตรงที่สุดนักเรียนนำหมายเลขนั้นมาเติมหน้าข้อนั้นนะคะสำหรับตอนที่2ก็เก็บ10คะแนนเช่นกันมี2ตอนตอนละ10คะแนนรวมกันเป็น20คะแนนนะคะนักเรียนตั้งใจทำนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งในอัลบั้มของคุณครูประจำชั้นนักเรียนหรือนักเรียนจะไม่ถ่ายภาพก็ได้นักเรียนสามารถแคปรูปภาพใบงานแล้วทำในโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของนักเรียนเลยก็ได้นะคะไม่ต้องปริ้นก็ได้นะคะก็ส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้น พวกหนูสร้างไว้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะนักเรียน ขอบคุณค่ะ